สวัสดีครับ ผมบังซานคนทำสวนวัยรุ่นสวนปาล์มจังหวัดสตูลพบกับผมได้ เทคนิคสาระการทำสวนปาล์มดีๆมีมาบอกมีมาแบ่งปันให้ตลอดเลยครับอ่ะวันนี้เลยบังซานมาที่แปลงของตัวเองนะครับแล้วก็ บังซานสังเกตเห็นว่ามีในสวนเนี่ยนะครับมีต้นปาล์มล่มต้นมันล่มนะครับมันสร้างความเสียหายซึ่งก็สังเกตว่าสาเหตุอะไรมันถึงได้ล่มนะครับนะและ ของที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้เนี่ยแล้วก็ถ้าของไข่เนี่ยนะเป็นเหมือนของบังซานเนี่ย อ่าสันนิษฐานได้เลยนะแล้วก็ให้สังเกตเลยนะครับ แปลงนี้เนี่ยนะต้นปาล์มจะล่มนะครับแล้วถึงที่นี้ผมสังเกตเลยที่โคนเนี่ยมันจะมีเห็ดขึ้นด้วยอ่าซึ่งเดี๋ยวตามไปเลยเลยว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนมันสร้างความเสียหายแบบไหนตามผมมาเลยเลยครับนี่ นี่เจ้าปัญหาคือตรงนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับนี่คือต้นปาล์มที่ได้รับความเสียหายอ่านะครับซึ่งเนี่ยพอมามาเล่แล้วต้นมันจะล่มนะครับล่มตายด้วยการที่ว่ายื่นต้นตายและก็ระบบโครงสร้างภายในได้รับความเสียหายและบวกกับว่าเรามาเล่สังเกตนะครับนะให้สังเกตเลยว่าถ้าว่ามันมันเสียหายจากด้านในปนี้เนี่ยนะครับแล้วมันล่มตายเนี่ยมาเล่ว่าที่โคนเป็นมันหรือซึ่งต้นนี้เข้ามาเล่แค่ๆเลยครับนี่นี่คือเฮดนะครับนี่คือเฮดที่ขึ้นรอบโคนเลยโอ้โหดอกใหญ่ใช้ได้เลยนะนี่คือเฮดที่ว่าพร้อมที่จะปล่อยสปอร์เลยนี่เขาเรียกว่าเฮดอะไรครับนี่เขาเรียกว่าเฮดกาโนเดอร์มานะครับนี่มันจะขึ้นรอบโคนแบบนี้เลยมาเลยครับนี่ดอกนี้ใหญ่มากนะครับดอกนี้ใหญ่มากเลยนี่แหละคือภัยร้ายเงียบภัยเงียบที่ว่าเกิดทำความเสียหายให้กับชาวสวนชาวเกษตรกรได้แบบว่าอ่าเสียมีผลกระทบมากเลยนะนี่ตัวนี้ตัวนี้คือเฮดกาโนเดอร์มามันแผลกระจายโดยสปอร์มาเลยว่าเป็นมันหรือนี่ด้านบนนะนี่ด้านล่างนี่ครับสปอร์ เห็นไหมเนี่ยนี่คือสปอร์มันครับนี่นะนี่นี่คือสปอร์นะครับมันจะแพร่กระจายถึงตัวที่นำผ้าสปอร์ให้แพร่กระจายก็คือลมและก็ซัดนะครับอ่าซึ่งที่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นแล้วให้เราสังเกตบริเวณรอบๆด้วยนะรอบๆตรงนี้เนี่ยว่ามีตรงไหนเป็นเลยบ้างนะครับซึ่งตัวเฮดเนี่ยตัวสปอร์เวลามันกระจายแล้วเนี่ยนะครับมันจะไปฝังตัวอยู่ในลำต้นนะครับทีนี้เราจะมาเห็นต้นระยะที่ว่าต้นมันจะมีเฮดขึ้นแบบนี้นะครับนี่คือต้นที่ได้รับความเสียหายแล้วมันก็จะสร้างความนะครับนะ สร้างความเสียหายให้กับชาวสวนฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าบังซานเนี่ยบังซานคนทำสวนแก้ไขไอ้เจ้าเฮดกาโนดาม่าเนี่ยแบบไหนนะครับอ่าว่าว่าผมใช้วิธีแบบไหนนะหลักการไหนในการแก้ไขตามมาเลยเลยเออ